ปุ๊บข้าวขาหมูล้วนหน่อย นอกจากจะแสดงราคาได้แล้วมันยังแสดงภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ครับจากบริษัท ESS SYNTECH นะครับวันนี้ผมจะให้ดูนะครับการอัปเดตที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยอยู่นะครับสำหรับคนที่ใช้งาน Sunmi T สอง mini นะครับซึ่งรุ่นนี้มันจะมีจออยู่ด้านหลังนะครับจอเล็กๆเนี่ยตัวนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับมันก็โชว์โชว์โลโก้ Sunmi ไปนิ่งๆนะครับแต่วันนี้นะครับ Royworth POS เนี่ยเขาได้ทำการอัปเดตให้มันใช้งานได้ร่วมกับแอปแล้วนะครับให้มันโชว์ชื่อสินค้าโชว์ยอดเงินโชว์เงินทอนได้แล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับให้ทำการอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ Royworth POS ให้เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งหกจุดสอง นะครับซึ่งถ้าเป็นปกติเดี๋ยวมันก็จะอัพของมันเองนะครับไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าใครมันไม่ยอมอัพนะครับเราก็ต้องบังคับให้มันอัพนะครับเข้าไปที่ Play Store แล้วก็กดเช็คอัปเดตนะครับเดี๋ยวมันจะอัพของมันเอง โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะครับไอจอหลังที่ว่าเนี่ย ตอนนี้ผมอัปเดตแล้วนะครับถ้าเราอัปเดตเรียบร้อยแล้วเนี่ยจอหลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย อัปเดตปุ๊บจอ standby ของมันจะเป็นเวลาแล้วก็วันที่นะครับแบบนี้แล้วก็เมื่อเรากดสั่งรายการสินค้าเราปุ๊บข้าวขาหมูล้วนหน่อย นอกจากจะแสดงราคาได้แล้วมันยังแสดงภาษาไทยได้ด้วยนะครับ กดสองมันก็จะเป็นเลขสองแบบนี้กดข้าวกล่องพะแนง ก็จะเป็นแบบนี้สำหรับสินค้าที่ใส่ option แก้วเล็กแก้วใหญ่นะครับเช่นชานม ผมกดชานมแก้วใหญ่นะครับกดบันทึกปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับชานมแก้วใหญ่แบบนี้เลย ลองกดรวมเงินนะครับผมกดชำระเงิน นี่ครับมันก็จะบอกว่ายอดรวมสองร้อยสามสิบห้าบาท ผมกดว่ารับเงินมาสามร้อยบาทปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นด้วยนะครับว่า ต้องทอนหกสิบห้าบาทแบบนี้เลยนะครับครบครันนะครับครบถ้วน อ่าแล้วต่อไปก็มาดูว่ามันรองรับกี่ตัวอักษรนะครับที่ test มาเนี่ย Royworth ปกติแล้วเราใส่ชื่อสินค้าได้ทั้งหมดหกสิบสี่ตัวอักขระนะครับแต่ว่าจอหลังเนี่ยมันจะรองรับได้แค่อ่าอันนี้ ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตัวนะครับอันนี้ผมใส่เป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถนอมผิวอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกินมันก็จะเป็นจุดๆๆแบบนี้นะครับแต่ว่าบนใบเสร็จเราก็ยังแสดง ค่าปกตินะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ต้องดีใจด้วยเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อรุ่นนี้ไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับซื้อได้เลยนะครับรุ่นนี้ราคาแค่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้ตัวเครื่องนะครับแล้วก็กระดาษสิบม้วนนะครับลิ้นชักไม่รวมนะครับลิ้นชักต้องซื้อเพิ่มนะครับ ท่านใดสนใจตัว Sunmi T สอง mini ตัวนี้นะครับติดต่อ ESS SYNTECH กันเลยนะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม นะครับขอบคุณครับ